สวัสดีครับนักเรียนป .3 นะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนนะครับหน่วยที่ 3 เรื่องวัสดุน่ารู้นะครับ นักเรียนคิดว่านะครับหากเราแยกชิ้นส่วนย่อยของวัตถุออกมาแล้วนะครับเราจะสามารถนำส่วนเหล่านั้นไปทำเป็นวัตถุใหม่ได้หรือไม่นะครับเช่นเราแยก แขนตุ๊กตานะครับออกมา เราจะสามารถนะครับ นำแขนตุ๊กตาเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้ไหมลองคิดสิครับ การประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากส่วนย่อยนะครับวัสดุคือสิ่งที่นำมาใช้ในการทำสิ่งของต่างๆนะครับเช่นไม้ก็จะมียาง นะครับกระดาษ แก้ว โลหะ พลาสติกนะครับ วัตถุคือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุ ต่างๆนะครับนำมาประกอบกันเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ วัตถุแต่ละอย่างเนี่ยทำมาจากหลายๆชิ้นส่วนประกอบกันนะครับ ซึ่งชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยอาจมีลักษณะเหมือนกันหรือว่าต่างกันก็ได้นะครับ เมื่อนำวัตถุนะครับมาแยกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นออกจากกันแล้วจะสามารถนำชิ้นส่วน ย่อยเหล่านั้นนะครับมาประกอบเป็นชิ้นใหม่ได้แล้วก็สามารถนำวัตถุชิ้นใหม่ไปใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับการประกอบวัตถุชิ้นใหม่นะครับจากชิ้นย่อยกันดีกว่านะครับ ว่าวนะครับ ว่าวทำมาจากอะไรนักเรียนมีอะไรบ้างเอ่ยเป็นส่วนประกอบ ถ้าแยกก็มีเชือกถูกไหมครับ มีไม้ มีกระดาษนะครับ ประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ก็ได้นะครับนำไม้กับเชือกมาผูกเป็นคันธนูได้นะครับ ต่อไปหมอนบ้างหมอนนะครับแยกชิ้นส่วนก็จะมีผ้าถูกไหมครับ มีใยสังเคราะห์หรือว่านุ่นที่ทำให้หมอนนุ่มนะครับ ก็จะมีเส้นด้ายสำหรับเย็บหมอน ประกอบเป็นตุ๊กตาหมีได้นะครับนำหมอนมาทำเป็นตุ๊กตาหมีได้น่ารักเชียวต่อไปนะครับ หากเราแยกชิ้นส่วนย่อยของวัตถุออกจากกันนะครับเราจะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นนะครับไปทำเป็นวัตถุชนิดใหม่ได้หรือไม่อย่างไรนักเรียนมาดู คำตอบก็คือได้ถูกไหมครับ จากที่เราสังเกตก็คือนำชิ้นส่วนของว่าวมาทำเป็นคันธนูได้หรือว่า เมื่อเราแยกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนะครับจากวัตถุเราจะสามารถนำชิ้นส่วนเหล่านั้นประกอบเป็นชิ้นใหม่นำมาใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับเช่น ตู้แยกชิ้นส่วนก็จะมีแผ่นไม้มีตะปูกับน็อตสำหรับล็อกตู้เอาไว้ถูกไหมครับให้ประกอบเป็นชิ้นเป็นส่วน ประกอบเป็นชิ้นใหม่คือนำตู้มาทำเป็นชั้นวางของได้เป็นต้นนะครับชั้นวางของก็คือวัตถุนั่นเองนะครับ สามารถมองเห็นได้จับต้องได้ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะทำให้วัสดุนะครับร้อนขึ้นหรือว่าเย็นลงอย่างไรได้บ้างนักเรียนมาดูกันสิ ว่าจะทำอย่างไร สมบัติของวัสดุเปลี่ยนแปลง ไปได้อย่างไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงของวัตถุก็คือ ทำให้หลายวิธีนะครับคือการดึงการผลักการบีบการบิดการทุบการทำให้ร้อนขึ้นหรือว่าเย็นลงก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงวัสดุนะครับเช่นการบีบด้วยน้ำมันนะครับทำให้มันเปลี่ยนแปลงรูปร่างการใช้ค้อนทุบหินถูกไหมครับจากหินก้อนใหญ่ๆก็จะกลายเป็นหินก้อนเล็กๆนะครับ การดึงประตูทำให้ประตูเคลื่อนที่แล้วก็เปิดออกได้นะครับ การจุดไฟนะครับทำให้วัสดุร้อนขึ้นทำให้เทียนมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปนะครับยิ่งจุดนานเทียนทำไมครับยิ่งหดลงหดลงหดลง เมื่อทำให้วัตถุร้อนขึ้นวัตถุจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ทำให้หลายวิธีมีอะไรบ้างมีการเผาการย่างการปิ้งการทอดการผัดด้วยไฟ เช่นเนื้อหมูที่ดิบอยู่เมื่อผ่านความร้อนก็จะกลายเป็นเนื้อหมูที่สุกสามารถกินได้นะครับ เห็นไหมทำให้มีสีมีกลิ่นเปลี่ยนไป นำไปตากแดดปลาหมึก ทำให้ปลาหมึกร้อนขึ้นด้วยแสงแดดนะครับ สีปลาหมึกก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นปลาหมึกแดดเดียวนะครับ น่าทานจริงๆน้ำยาใหญ่ต่อไปนะครับ ทำให้วัตถุเย็นลงทำได้อย่างไรบ้างนะครับ การตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติอุณหภูมิปกติก็คือการตั้งทิ้งไว้เฉยๆ นะครับในห้องของเราเนี่ยโดยที่ไม่ต้องรับความร้อนเพิ่มก็ได้ น้ำร้อนปล่อยให้ทิ้งไว้ เป็นเวลาหนึ่งน้ำก็จะเย็นลง นะครับอุณหภูมิลดลงนั่นเอง การแช่ในช่องแข็งช่องฟรีซนะครับนำน้ำเนี่ย ไปใส่ในช่องฟรีซในตู้เย็นนะครับเมื่อเวลาผ่านไปปุ๊บน้ำก็จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นของแข็งกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ ทำให้เราเนี่ยเอามาใส่ในเครื่องดื่มได้อย่างเย็นชื่นใจ สามารถดับร้อนดับกระหายได้ในช่วงเวลานี้นะครับต่อไป ประโยชน์และโทษของการเปลี่ยนแปลงของวัสดุมีอะไรบ้างนะครับการทำกับข้าวถูกไหมให้ความร้อนข้าวก็จะสุกเราก็สามารถหม่ำข้าวได้ ตากผ้านะครับซักผ้ามานะครับเพิ่งเปียกหมาดๆเลย ผ้ายังมีอยู่นำไปตากแดดนะครับ ก็ทำให้ครับให้ความชื้นนั้นหายไปผ้าก็จะแห้งนำมาสวมใส่ได้ใหม่ แต่ถ้าไม่เอาไปตากแดดปุ๊บ ความชื้นมันก็จะไม่หายไปนะครับทำให้ผ้านั้นมีกลิ่นอับนะครับหรืออาจทำให้เกิดราขึ้นได้นั่นเอง โทษคืออะไรบ้าง การเผาพลาสติกนะครับทำให้รูปทรงของพลาสติกนั้นเปลี่ยนไปมันละลายกลายเป็น รูปทรงอื่นไปเลยไม่สามารถนำมาใช้ได้แล้วก็การเผาพลาสติกเนี่ยยังเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมต่อภูมิอากาศของเราด้วยนะครับนักเรียน เพราะพลาสติกเป็นสารเคมีเมื่อโดนความร้อนปุ๊บสารเคมีเหล่านั้นก็จะทำให้ครับระเหยกระจายไปในอากาศ เมื่อเราผ่านไปบริเวณนั้นอยู่หรือว่าอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยเราสูดดมเข้าไปก็จะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจนะครับแล้วก็อวัยวะภายในของเราด้วยนะครับต่อไปในชีวิตประจำวันของเราสามารถทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือว่าเย็นลงได้อย่างไรบ้าง ก็คือการทำให้ร้อนขึ้นก็คือเผาด้วยไฟการตั้งไฟการแช่น้ำร้อนการนำไปตากแดดการนำไปอบ ทำให้เย็นลงนะครับนำไปใส่ในตู้เย็นหรือว่าทิ้งไว้เฉยๆนะครับ ก็ทำให้สามารถทำไมครับน้ำเนี่ยที่เคยเย็นใช่ไหมครับตั้งทิ้งไว้เฉยๆน้ำแข็งก็จะละลายไปหรือน้ำร้อน แต่ทำให้เย็นก็คือตั้งไว้เฉยๆเวลาผ่านไปปุ๊บมันก็จะเย็นลงนะครับ แล้วสมบัติของวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับสีก็จะเปลี่ยนไปถูกไหมครับกลิ่นเปลี่ยนไปรูปทรงเปลี่ยนไปนะครับ เช่น หมูดิบถูกไหมครับเอาไปย่างเนี่ยหมูกลายเป็นสีชมพูตอนแรกใช่ไหมครับเอาไปย่างปุ๊บสีกลายเป็นสีน้ำตาลกลิ่น จากกลิ่นคาวๆของหมูเนี่ยเมื่อนำไปปิ้งปุ๊บกลิ่นก็จะมีกลิ่นหอมชวนน่ารับประทานนะครับ จบนะครับต่อไปก็เป็นการสั่งงานนะครับเดี๋ยวครูจะสั่งงานให้นักเรียนทำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ